โอเคผมก่อนจะเริ่มคลิปเดี๋ยวขออธิบายอะไรสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อใครไม่เล่น Overwatch เดี๋ยวจะงงเอานะครับก็คือคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเวลาเราเข้าหน้าเกมเนี่ยเกมมันจะเลือกตัวละครให้เราอยู่แล้วนะครับ1ตัวนะครับถ้าเราไม่พอใจเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ในวันนี้ถ้าเกมเลือกตัวไหนให้เราก็จะล็อกตัวนั้นได้ทันทีครับถ้าเกิดใครงงว่าเอ้าแล้วมันยากยังไงมันยากตรงที่ว่าตัวละครในเกมนี้มันค่อนข้างเยอะครับแล้วมันมีระบบที่เรียกว่า Counter Watch นะครับก็คือตัวละครนะครับมันจะแพ้ทางตัวละครกันเองก็มีนะครับอย่างเช่นตัวโล่แพ้ตัว ทำลายโล่นะครับหรือว่าตัวดาบเนี่ยแพ้ตัวฉีดอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะมีระบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วเจอตัวแพ้ทางขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าบันเทิงมากแน่ๆครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาก่อนเนาะนานละโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มคลิปกันเลยแล้วกัน
นุกดีว่ะคอนเทนต์จัดเลยเหี้ย
อ่าได้ได้ ไม่เปลี่ยนนะ
ทำไมกูต้องเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนทั้งเกมไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนนะทั้งเกมไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนเลยกูไม่เปลี่ยนเลย
ไอ้เหี้ยอย่างนั้นมึงก็เอาตำแหน่งดิไอ้ซ่า
โอ้โหมึงให้กูไป
โอ้ยงั้นเหี้ยว่ะดิ
มึงฟังกูเนาะถ้ามึงให้กูไปฮิวเนาะมึงจะได้เห็นคุณสมบัติการเป็นหมอที่ดีอะ บราซิลตุบจัก
ไอ้เหี้ยกูได้ไหม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูได้ไหม
กูได้ตัวซ่อมรถเนี่ย
กูได้ปลา กูได้ปลา
วันนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยมันนะตัวเมนกูเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้วอายล่ะ
ดูดีอยู่ดูดีอยู่
ยังไม่เห็นเลย
แล้วอายโอเค
เฮ้ยโอเค
รูปทีมดูดีรอบนี้รูปทีมดูดีเอ้
สาว
เออได้
ย
โอ้
อยู่
ไอ้เหี้ยผู้หญิงหมดเลยว่า
กูเริ่มแข็งละ
เอ้ยแล้วพาเออกับไอ้หนวดนะยิงเขาวะ
ใครบอกผู้หญิงหมดเลยวะ
เฮ้ยหนวดตัวเมีย อันนี้ไม่ใช่เขานะนี่อันนี้คือเส้นผมที่เอามาเป็นเขาผู้หญิงเหมือนกันไม่เป็นไร
เอ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์มาทำอะไรได้ในป้อมปืนนี่อ้าว
ก็โยนไง
ก็
ยิงไอ้สัส
ปืน
โอ้ย
มึง
แล้ว
ตาย
คิดว่ามันทำอะไรได้
อีทำอะไรได้ อีทำอะไรได้เฮ้ยตัวมันก็เล่นง่ายดีนี่หว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่
ยิงให้โดนแล้วกัน <laughs> คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระสุนมันจะย้อยระวังป้อมปืนนั้นจะยิงใครอ่ะ
ตรงนั้นทำไมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยโดนดีกว่าป้อมปืน กูโดนลูก
โอ้ไม่นะ มันเอาไปสองเลย
อยากเปลี่ยนชิบหายอยากเปลี่ยนชิบหาย
อย่า เราต้องเล่นเท่าที่เรามี
โดนโดน
ช่วยด้วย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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่โอ้ยไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือด
เฮ้ย ใครเป็นนักกีฬาเบสบอลวะนายเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอามันอยู่นี่เหรอไอ้สัสกูมองไม่เห็น
โอ้ my god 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 อปตกรรมอปตกรรม
โคตรดังเลยเหี้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
ไม่ขังไม่ขังเมื่อกี้ไอ้ไม้จะตายพี่
เดินไกลกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วพาไม่มี speed ด้วย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ไอเหี้ยตัวคาร์มันเดอร์
โอ้ โอ้โอ้ตัวใครตัวมันพูดยีได้ไง
<laughs> มีอันติ
ล้าง
โอ้ยมีอันติกดกันเลยกดไม่ได้กด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หิวอยู่หิวอยู่โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนยกบอกโดนบ๊อบยก
ไอ้นนท์มึงรถร้านทำผมทำอะไรมึงไงนะหนวดเข้าหมวกเหมือนร้านตัดผมเร็วโลโก้อะ เหมือนเป้เลย
โดนตัดผมชา
โอ้ยโอ้ยกูโดนแล้ว
ใครหลับไอ้เหี้ย
ทำไมตัวมันเล็กจังวะกูมองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลยมีแต่พื้น
มันก็เป็นคนแค่
มาจ้าหน่อยแต่ชัดเจน
เฮ้ย
นี่มาจ้าหน่อยแต่ชัดเจน
สวยสวย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยระเบิด
ของเราของเราของเรา
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ย
อะไรอะไอ้นนท์ไอ้ติดทำอะไรได้นนท์บอกกูก่อน
อันตีมันบ๊อบตัวเอง
ปล่อย น้ำคำปล่อยน้ำคำไปใครเหยียบตาย
ไปนะหมอ
ปล่อยอันตีของตัวเอง
จริงเหรอ จริงเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออปล่อยน้ำคำใครเหยียบตายปล่อยให้ฝั่งนู้นเหยียบอ่ะ
โอ้ย โอ้เจ็บมันไม่ทันได้เหยียบไม่ทันได้ปล่อยแล้วพี่กูแตกก่อนละโอ้
โดนแฮกโดนแฮก
น้ำคำน้ำคำ
มันไม่ทำไมจะเลียด้วยวะ
ไอ้เหี้ยแอดยิงกูไม่หยุดเลยสัส
โอ้โหเหยียดแม่
มันเป็นเหี้ยเลยล่ะ
อุ้ยติดต้นไม้หนูติดต้นไม้
เออไอ้เหี้ย
หนู
แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้กูกวนตีไม่ได้
จะตายหลังจะตายหลังจะโอ้กูก็จะตาย
เอ้ยเลือดเหลือตั้งเยอะ fake news อุ้ยไอ้เนี่ยตายจริงมึง
ขังบอมมาแล้วขังบอมมาแล้ว
มันมีแฮกด้วยแล้วมั้ง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันยัดรูกู
โอเคกูกำลังจะไปอุ้ยสวยจัดใครไม่รู้หิวให้ ขออนุโมทนาให้โชคดี
เหี้ย
มึงมุนนาผ้า
ตายแล้ว อนุโมทนาพระพรหม
It's the big the bee look into my eye
ถึงชูมา
เฮ้ยกูเองช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละ ช็อตซ้ายเป็นระบุรุษเฮ้ยไอ้นนท์มาทำอะไรได้ในป้อมปืนนี่น้ำคำน้ำคำมาจ้าหน่อยแต่ชัดเจนช็อตนี้แหละ ช็อตซ้ายเป็นระบุรุษ โอเค
ไม่ต้องค้างเหรอวะ
ทำไมภาพในหัวกูเข้าไปเก็บห้าวะ
อุ้ยโดนอะไรอะโดนอะไรโดนอะไร
โอ้ my god
เฮ้ยแฮกมาแฮกมา
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
โอ้โห
โอ้มาโอ้
ไอ้กูอันติไม่ได้กูอันติไม่ได้กูโดนแฮกเลย
ได้99มันแฮกกูไปแล้ว
เฮ้ยเราเหลือทั้งคนเดียว
ไอ
ไหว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 
ไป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 
ไปไปทุกคนไป
ไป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  เร็วยื้อแล้วยื้อแล้ว
วิ่ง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 
จะตายกูเนี่ย
วิ่งแบบแม่มึงวิ่งแบบแม่มึง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
โอ้
เอาไปก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ถามเยอะ
ดูช็อตนี้ต้องมีกูอยู่ในเฟรม
เฮ้ย
ช่วยกู
ไม่มีป่ะ <laughs> โอ้ลากหัวคมคม
แม่นเลย
ไม่เอ้
สะบัด
ย